สวัสดีครับ ผม Tae Aram ชวเจริญพันธ์ Founder Cover Life ช่วงนี้การประชุมแบบออนไลน์คงเป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันดีกว่าครับว่าเราควรทำอะไรและมารยาทการประชุมออนไลน์มีอะไรบ้างครับ แน่นอนนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ที่เราอาจจะไปพบเจอกันนะครับไม่ได้สะดวกมากนักเนี่ยบทบาทของการประชุมการพูดคุยในรูปแบบของออนไลน์นะครับคงจะมีเข้ามาเนี่ยมากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ของหลายๆคนนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับในการใช้มันให้เป็นประโยชน์หรือใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เหมือนการดูคลิป YouTube ดูคลิปการ์ตูนหรือเปล่าหรือดูซีรีส์หรือเปล่านะครับซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันมีหลักการนะครับมันมีสิ่งที่เราควรทำเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยแหละครับได้ประโยชน์สูงสุดจากการประชุมออนไลน์หรือการเรียนรู้ในออนไลน์นะครับโดยข้อที่หนึ่งนะครับเต้ว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเต้เชื่ออย่างนี้ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราน่าจะมีโอกาสได้ประชุมออนไลน์กันอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเต้อยากให้เราทุกคนนะครับมีโอกาสได้เตรียมจัดโซนนะฮะเฉพาะเอาไว้เลยนะครับเป็นโซนพิเศษเลยที่เอาไว้เรียนรู้ฟังไลฟ์โดยเฉพาะหรือเอาไว้ conference นะครับประชุมออนไลน์เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับอาจจะแบบจัดห้องนะครับหรือจัดโซนจัดมุมเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับก็ห้องนั้นหรือมุมนั้นก็อาจจะเป็นเก็บเสียงหน่อยนะครับไม่มีสิ่งรบกวนมีโต๊ะมีไฟมีเก้าอี้พร้อมนะครับซึ่งอาจจะต้องสำหรับบางคนนะก็อาจจะต้องจัดใหม่เลยหรือเตรียมใหม่เลยแต่ได้เชื่อว่ายังไงก็ต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไม่มีโซนน่ะที่มันดูจริงจังหรือว่าเป็นทางการหน่อยนะครับในการเรียนรู้ออนไลน์หรือประชุมออนไลน์เนี่ยก็อาจจะทำให้เรานะครับก็คือสมาธิหลุดง่ายนะครับถูกรบกวนง่ายก็จะเสียประโยชน์ไปนะเพราะฉะนั้นเตรียมเลยครับเตรียมโซนสำหรับการประชุมหรือเรียนรู้ออนไลน์ของเราเลยสองครับก่อนการเอ่อเรียนรู้ในในไลฟ์นะครับหรือการประชุมออนไลน์เนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวนะก็คือแต่ว่าพวกกระดาษปากกาอะไรพวกนี้ก็คือมันต้องเตรียมอยู่แล้วเนาะนะฮะเครื่องดื่มแน่นอนก็อาจจะต้องมีน้ำใกล้ๆตัวนะครับจะได้ไม่ต้องลุกไปลุกมานะแล้วก็ จริงๆแล้วการประชุมออนไลน์หรือพวกนี้เนี่ยก็คงมีตารางหรือการนัดหมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอ่ะควรเคลียร์ตัวเองหรือเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะอยู่หน้าจอหรือมีสมาธิในการเรียนการฟังการประชุมเนี่ยอย่างน้อยประมาณสักสิบนาทีนะครับไม่เอาว่าแบบโอ้โหลุกลี้ลุกลนนะครับหรือว่าขับรถอยู่หรือว่า มีกิจกรรมอย่างอื่นอยู่แล้วก็ประชุมไปด้วยหรือฟังออนไลน์ไปด้วยอย่างนั้นนะครับเราจะไม่มีสมาธิแล้วก็หลุดโฟกัสง่ายแล้วก็จะเสียประโยชน์นะครับกับตัวเราเองเพราะฉะนั้น เตรียมตัวก่อนเลยเหมือนกับเราไปเข้าประชุมแบบเจอหน้าเจอตานั่นแหละครับเหมือนเราเข้าคอร์สนั่นแหละแต่ว่าเตรียมตัวประมาณนั้นคือเคลียร์ตัวเองก่อนเริ่มประชุมหรือเริ่มฟังไลฟ์เนี่ย ประมาณสิบนาทีแต่ว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ ข้อที่สามนะครับก็ในไลฟ์หรือการประชุมออนไลน์เนี่ย แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยผู้จัดหรือผู้รันรายการก็อาจจะมีการขอความร่วมมือนะครับในกิจกรรมในไลฟ์นะ แล้วก็แบบใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งหน่อยใครชอบไม่ชอบพิมพ์มาบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับก็คือมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยกันสร้างบรรยากาศนะครับช่วยกันคอมเมนต์นะฮะถ้าเป็นแบบเป็นไลฟ์นะใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันตอบสนองครับหรือช่วยกันพิมพ์เชียร์เนื้อหาในการสนับสนุนนะครับว่าเออดีเห็นด้วยชอบมากเอออันนี้จริงเลยอะไรเงี้ยให้มันเกิดบรรยากาศที่เป็น community นะครับไม่ใช่ว่าแบบคนพูดก็พูดไปนะครับเหมือนพูดไม่รู้ไม่รู้ใครฟังบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มันเป็นมารยาทนะให้ความร่วมมือนะครับกับผู้จัดในการเรียนรู้ไปด้วยแต่ว่าแล้วผู้จัดเองเนี่ยเขาก็จะดูคอมเมนต์ไปด้วยอยู่แล้วแหละ เขาก็จะมีกำลังใจนะครับแล้วก็มันก็จะเกิดความสนุกแล้วบางทีอ่ะใครบางคนคอมเมนต์มาตอนตอนไลฟ์อยู่เนี่ยก็เป็นไอเดียใหม่ๆนะครับที่ทำให้ผู้พูดหรือผู้ run เนี่ยสามารถขยายความแล้วก็ต่อยอดให้คนฟังทั้งหมดได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยๆกัน ข้อที่สี่นะครับก็คือพยายามนะครับอย่า เอ่ออย่าเป็นคน multitasking นะครับคืออย่าทำหลายๆอย่างไปพร้อมกันนะครับคือบางคนเนี่ยฟังไลฟ์เปิดไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ล้างจานไปด้วยบางคนกินข้าวไปด้วยบางคนประชุม conference แล้วก็ขับรถไปด้วยเนี่ยในมุมเต้เต้คิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพยายามเคลียร์เลยก็อาจจะให้เวลาเลยอ่ะสมมติเราดูตารางแล้วเอ้ยอันนี้ชั่วโมงนึงก็คือเคลียร์เลยว่าเอ้ยชั่วโมงนี้เราจะไม่ทำอะไรเราเตรียมตัวเองมาละเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะประชุมนะครับอย่างจริงจังอย่างตั้งใจแบบไม่เสียสมาธิ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับอย่าทำอย่างอื่นตอนฟังไลฟ์หรือตอนที่ประชุมออนไลน์อยู่นี่คือจำเป็น และข้อที่ห้านะครับคือถ้า รูปแบบการประชุมนะครับออนไลน์เนี่ยเป็นรูปแบบในเชิงของการปรึกษาหารือหรือขอความคิดเห็นนะครับ ที่อาจจะไม่ใช่เป็น Facebook Facebook Live ที่มันมันมันเห็นหน้ากันไม่ได้นะแต่จะเป็นแบบโปรแกรม Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยมารยาทนะครับถ้าเป็นการขอความเห็นหรือฟังความคิดเห็นกันเนี่ยควรจะต้องนะครับความจริงไม่ใช่ควรอ่ะคือต้องเปิดกล้องนะครับเปิดกล้องให้เห็นหน้าทุกคนนะครับแล้วก็เปิดกล้องปิดไมค์ให้เห็นหน้าเพราะฉะนั้นการประชุมที่เป็นแบบเอ่อ conference หรือออกความเห็นการมีเอ่อปรึกษาหารือเนี่ยก็ควรนะครับเอ่อเตรียมตัวแต่งตัวให้เหมาะสมนะฮะก็คือเหมือนกับมาประชุมจริงๆจังๆเหมือนมาเจอหน้ากันนั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าการออกความคิดเห็นเนี่ยบางทีมันต้องเห็นหน้าเห็นตากันมีการแสดงออกทางสีหน้าหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอ่ะแต่ว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นโดยมารยาทเลย ต้องเปิดกล้องนะครับถ้าประชุมกันนะ ข้อที่หกนะครับก็ ไม่ควรออกจาก แชทนั้นหรือการประชุมนั้นในออนไลน์เนี่ยนะฮะก่อนการประชุมเสร็จนะครับจนกว่าผู้นำประชุมเนี่ยจะบอกว่าโอเคแยกย้ายกันได้แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนี่คือโดยมารยาทเลยนะครับเพราะว่าการประชุมออนไลน์บางคนก็คือแบบชอบแอบออกชอบอะไรอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นการเสียมารยาทมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็คือขอให้อยู่จนจบนะครับการประชุมออนไลน์ตรงนั้นจนกว่า ผู้นำประชุมเนี่ยจะบอกว่าเออเสร็จละแยกย้ายกันได้อะไรเงี้ยจำเป็นมาก แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือ เอ่อเมื่อประชุมเสร็จแล้วถ้าเป็นรูปแบบของการเลคเชอร์นะคือเหมือนกับสอนงานฟังฟังเรียนไปเนี่ยนะฮะเมื่อการเลคเชอร์หรือการสอนงานเสร็จแล้วนะครับควรจะมีการประชุมย่อยอาจจะเป็นในรูปแบบ conference นะครับคือแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับเปิด Zoom หรือแม้กระทั่ง ไลน์ Call เนี่ยเพื่อให้มีโอกาสได้ sharing กันว่าได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับมีการ after meeting ว่าเฮ้ยชอบเรื่องอะไรไม่ชอบเรื่องอะไรหรือเอ่อแบบอยากจะทำเรื่องอะไรต่อฟังเรื่องนี้แล้วเออประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ควรจะมีต่อหลังจากการประชุมออนไลน์ในรูปแบบของเลคเชอร์สอนงานด้วยนะครับควรจะมีกลุ่มย่อยๆที่ตั้งขึ้นมาใหม่ก็ได้นะเพื่อเอ่อตกผลึกการเรียนรู้ร่วมกัน นี่ก็คือเจ็ดข้อนะครับของมารยาทในการประชุมออนไลน์ที่ทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด หนึ่ง จัดโซนให้ดีนะครับจัดโซนใหม่เลย สอง นะครับก็อย่างน้อยสิบนาทีครับเตรียมตัวเตรียมสมาธิตัวเองให้ดีนะครับกระดาษปากกาน้ำดื่มอะไรเตรียมให้พร้อม อันที่สามนะครับก็คือให้ความร่วมมือกับบรรยากาศกับผู้รันรายการนะครับมีคอมเมนต์มีสนับสนุนเนื้อหามีอะไรก็ว่ากันไป อันที่สี่ครับก็คือไม่ทำอย่างอื่นไปด้วยในการประชุมออนไลน์หรือฟังไลฟ์สำคัญมาก และข้อที่ห้า ถ้าเป็นการประชุมขอความคิดเห็นนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันต้องเปิดกล้องนะครับ โดยมารยาทเลย และอย่างที่หกครับ ไม่ควรแอบออกจากการประชุมเนี่ย ไปก่อน และข้อที่เจ็ดครับ ก็คือเมื่อประชุมเสร็จแล้ว ถ้าเป็นในเชิงของการสอนงานเลคเชอร์เรียนรู้เนี่ย ควรจะมีการตั้งกลุ่มย่อยนะครับ เพื่อมาแบ่งปันกันว่าได้เรียนรู้อะไรกันบ้างเป็นการ after meeting กันอีกทีหนึ่ง นี่คือเจ็ดข้อครับ ที่อยากให้พวกเรานะครับ ปรับตัว เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยนะครับ เรียนรู้จริงๆจังๆพัฒนาตัวเองผ่านออนไลน์ ซึ่งเต้ว่ามันจำเป็นแล้วครับในวินาทีนี้ เราต้องปรับตัวแล้วก็ตั้งใจ อย่าให้ออนไลน์ อย่าให้เทคโนโลยีนะครับ มาทำให้เราเนี่ยด้อยพัฒนาหรือพัฒนาตัวเองช้าลง หรือเราอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ในสายตาคนอื่น เป็นคนที่ไร้มารยาทนะครับ ในการประชุมออนไลน์นะ ลองดูนะครับ เต้เชื่อว่าทุกคนทำได้ ผม Tae Aram ชวเจริญพันธ์ Founder Cover Life ครับ